วีโก้รถบ้านแท้สภาพหนึ่งในร้อยคันนะเป็นรถของทหารครับรถป้ายแดงมือเดียวพร้อมเปลี่ยนยางมาใหม่สี่เซน นะสภาพหนึ่งในร้อยคันเป็นยังไงครับเดี๋ยวเสมผ้าเบิงตัวนี้เป็นวีโก้ตัวจีครับตัวท็อปนะปีศูนย์ห้าครับงบแสนกว่าบาทนี่กันชนหนาพร้อม นะลูกค้าเป็นทหารครับอยู่ในกรมสักแก้วนี่แหละขับมาขายเมื่อวานนี่ นะเมื่อวานนี้ว่าจะถ่ายคลิปอยู่แล้วบอกว่าอย่าถ่ายเด้อเดี๋ยวนายจะเห็นก็เลยไม่ได้ถ่ายครับนี่ ปีศูนย์หกเลยเนี่ยว่าผิดนะปีเออศูนย์ห้าศูนย์ห้าร่องแก้มเดิมเบิดครับฝาโปร่งเดิมติ๊กเกอร์หม้อกอเดิมนะคานหนาก็ยังเดิมครับ นะคุณเบิ้งเครื่องครับกริบมากๆเบรก เอ บี เอส พร้อมตัวท็อป นะเดิมๆเลยโลโก้โตต้าอยู่ครบนะครับ นะยางไม้สี่เซนดูดิหนวดยางยังอยู่อยู่เลยเห็นปะ ยางเจ้าของหาก็เปลี่ยนมาใหม่ครับ นี่ยางใหม่กริบเลย นะยางหาก็เปลี่ยนมาสองหมื่นกว่าบาทนี่เห็นปะสัปดาห์ที่ยี่สิบสี่สองพันสองพันยี่สิบห้านะยางปียี่สิบห้านะครับ นะยางปียี่สิบห้าหากก็เปลี่ยนมาเลยเจ้าของนี่ห้องไห้ครับแฟนเราห้องไห้เลยมาขายเมื่อวาน นี่กระจกไฟฟ้า ไม่สองแสนกิโล รถย่ำนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลย นะซึ่งรถเก่าๆหายากแล้วครับส่วนมาก จะประมาณสิบมือ นะรถเก่าๆประมาณเนี่ยจะประมาณสิบมือแต่รถคันนี้ย่ำว่ามือเดียวป้ายแดงเลย นะนี่เม็ดอาร์คเดิมครับทุกจุดเลย เม็ดอาร์คเดิมทุกจุดรถบ่ชนบ่คว่ำครับแอร์เย็นเจี๊ยบ นะซื้อมาแพงครับเพราะว่า เจ้าของก็อยากได้แพงเพราะว่ามันมันงามไปเลยไอ้เสมก็เลยต้องสู่ราคามานะก็เลยสู่ราคามาเพราะว่ารถรถมันงามนะตัวจีครับเครื่องสองพันห้าตัวจีตัวท็อปสุดเลยคัดโซ่คัดซี่บ่มีผุแม้แต่น้อยเดียวครับเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมเบิดครับล่อนกระบะบ่มีบุบครับพี่น้อง นะไลเนอร์บ่มีเจาะโลบาหลังพร้อมครบกันชนหน้ากันชนหลังของแต่งครบ นะสีจะมีซีดนี่ซีดพวกคิ้วล้อนะครับยางไม้ทุกเซนครับเพื่อนๆไม่ต้องห่วงมีบุบน้อยเดียวแค่นั้นเอง ตามสภาพการใช้งาน นอกนั้นเดิมเบิดครับเครื่องเกียร์แอร์เย็นเจี๊ยบภายในแอร์เย็นเจี๊ยบครับ รับประกันเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ละครับเนี่ย นะรถเก่าสภาพหนึ่งในร้อย นะเครื่องบ่มีไอบ่มีพ่น เครื่องเลยบ่มีไอบ่มีพ่นภาษีปีหกเก้านะครับ นะ เอ่อภาษีเบิดสิบสี่กันยายนหกเก้า นะแอร์เย็นเจี๊ยบ ช่วงล่างแน่นยางไหม นะหมอน้ำใสอ้าววีโก้สองพันห้าตัว G ตัวท็อปรถบ้านแท้ป้ายแดงมือเดียวเอาไปเพียงแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทพี่น้องรับชมอยู่จากจังหวัดใดคอมเมนต์บอกไอเสมครับเป็นกำลังใจให้เสมและก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสดโคตรสดโคตรสดไอเสมของแท้ไอเสมจัดให้นะไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงนะไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านโคตรสุดเลยวัยรุ่น